จตุราริยสัจเทศนา ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกท่านพระอานนท์มารับสั่งว่า ดูก่อนอานนท์มาไปกันเถิดเราจะไปโกติคาม ท่านพระอานนท์ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เสด็จถึงโกติคามแล้ว ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณโกติคามนั้น ณที่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งกะภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่ เราและพวกเธอจึงเร่ร่อนท่องเที่ยวไปสิ้นกาลนานอย่างนี้ เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่เป็นไฉน เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดทุกขอริยสัจ เราและพวกเธอจึงเร่ร่อนท่องเที่ยวไปตลอดกาลนานอย่างนี้ เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ เราและพวกเธอจึงเร่ร่อนท่องเที่ยวไปสิ้นกาลนานอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราได้รู้แจ้งแทงตลอดทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจแล้ว ตัณหาในภพ เราถอนเสียแล้ว ตัณหาอันจะนำไปสู่ภพสิ้นแล้ว บัดนี้ ภพใหม่ไม่มี พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สุคตศาสดา ครั้นได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง เราและพวกเธอจึงต้องท่องเที่ยวไปในชาตินั้นๆสิ้นกาลนาน เราได้เห็นอริยสัจสี่เหล่านั้นแล้ว เราถอนตัณหาอันจะนำไปสู่ภพเสียได้แล้ว มูลแห่งทุกข์เราได้ตัดขาดแล้ว บัดนี้ ภพใหม่ไม่มี ดังนี้ ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณโกติคามแม้นั้น ทรงกระทำธรรมมีคาถานี้แหละเป็นอันมากแก่พวกภิกษุว่า อย่างนี้ศีล อย่างนี้สมาธิ อย่างนี้ปัญญา สมาธิอันศีลอบรมแล้วย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ปัญญาอันสมาธิอบรมแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ จิตอันปัญญาอบรมแล้วย่อมหลุดพ้นจากอาสวะโดยชอบคือกามาสวะ ภวาสวะ อวิชชาสวะ ทรงพยากรณ์คติของสาวก ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ตามความพอพระทัยในโกติคามแล้ว ตรัสเรียกท่านพระอานนท์มารับสั่งว่า ดูก่อนอานนท์มาไปกันเถิดเราจักไปยังนาทิกะคาม ท่านพระอานนท์ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จถึงนาทิกะคามแล้ว ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับในที่พักซึ่งก่อด้วยอิฐที่นาทิกะคามนั้น ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นเข้าเฝ้าแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้านั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นท่านพระอานนท์นั่งเรียบร้อยแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุนามว่าสาลหะ มรณภาพแล้ว ในนาทิกะคาม คติและภพเบื้องหน้าของเธอเป็นไฉน ภิกษุณีนามว่านันทา มรณภาพแล้วในนาทิกะคาม คติและภพของเธอเบื้องหน้าเป็นไฉน อุบาสกนามว่าสุทัตตะ อุบาสิกานามว่าสุชาดา อุบาสกนามว่ากกุทะ อุบาสกนามว่าการะลิมภะ อุบาสกนามว่านิกตะ อุบาสกนามว่ากติสหะ อุบาสกนามว่าตุถะ อุบาสกนามว่าสันตุถะ อุบาสกนามว่า พะตะ อุบาสกนามว่า สุภะตะ ทำกาละแล้วในนาทิกคาม คติและภพเบื้องหน้าของเขาเป็นไฉน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนอานนท์ ภิกษุนามว่า สาลหะ กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งของตนเองในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ ภิกษุณีนามว่านันทาเพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าสิ้นไป เป็นโอปาติกะ ปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา อุบาสกนามว่าสุทัตตะ เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะโทสะโมหะเบาบางเป็นพระสกทาคามีกลับมายังโลกนี้คราวเดียวเท่านั้น และจักทำที่สุดแห่งทุกข์ อุบาสิกาชื่อว่าสุชาดา เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป เป็นโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงมีอันจะตรัสรู้ภายหน้า อุบาสกนามว่ากะกุทะ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าสิ้นไป เป็นโอปาติกะปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา อุบาสกนามว่า การะลิมภะ อุบาสกนามว่า นิกตะ อุบาสกนามว่า กติสหะ อุบาสกนามว่า ตุถะ อุบาสกนามว่าสันตุถะ อุบาสกนามว่า พะตะ อุบาสกนามว่าสุภะตะ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าสิ้นไป เป็นโอปาติกะปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ดูก่อนอานนท์ อุบาสกในนาทิกคามอีกห้าสิบคน กระทำกาละแล้วเพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าสิ้นไป เป็นโอปาติกะปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา พวกอุบาสกในนาทิกคามเก้าสิบหกคนทำกาละแล้วเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะโทสะโมหะเบาบางเป็นพระสกทาคามีกลับมายังโลกนี้คราวเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ ดูก่อนอานนท์พวกอุบาสกนาทิกคามห้าร้อยคนทำกาละแล้วเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป เป็นโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงมีอันจะตรัสรู้ในภายหน้า ธรรมปริยายเรื่องธรรมธาตุ ดูก่อนอานนท์ข้อที่ผู้เกิดเป็นมนุษย์แล้วจะพึงทำกาละนั้นไม่อัศจรรย์ เมื่อผู้นั้นๆทำกาละแล้วพวกเธอจะเข้าไปเฝ้าพระตถาคตแล้วทูลถามเนื้อความนั้น ดูก่อนอานนท์อันนี้เป็นความลำบากแก่พระตถาคต ดูก่อนอานนท์เพราะฉะนั้นเราจะแสดงธรรมปริยายชื่อธรรมธาตุสำหรับที่จะให้อริยสาวกผู้ประกอบแล้วเมื่อจำนงอยู่พึงพยากรณ์ตนด้วยตนเองได้ว่า เรามีนรกสิ้นแล้วมีกำเนิดสัตว์เดรัจฉานสิ้นแล้วมีเปรตวิสัยสิ้นแล้วมีอบายทุคติวินิบาตสิ้นแล้วเราเป็นโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงที่จะมีอันตรัสรู้ในภายหน้า ดังนี้ ดูก่อนอานนท์ก็ทำปริยายชื่อธรรมธาตุสำหรับที่จะให้อริยสาวกผู้ประกอบแล้ว เมื่อจำนงอยู่พึงพยากรณ์ตนด้วยตนเองได้ว่า เรามีนรกสิ้นแล้วมีกำเนิดแห่งสัตว์เดรัจฉานสิ้นแล้วมีเปรตวิสัยสิ้นแล้วมีอบายทุกติวินิบาตสิ้นแล้วเราเป็นโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงมีอันตรัสรู้ในภายหน้าดังนี้นั้นเป็นไฉน ดูก่อนอานนท์อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกพระธรรม ดังนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว อันผู้ปฏิบัติพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตนอันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน ดังนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรมแล้วเป็นผู้ปฏิบัติชอบแล้ว คือคู่บุรุษสี่บุรุษบุคคลแปด นี้พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ควรของคำนับเป็นผู้ควรของต้อนรับเป็นผู้ควรทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยศีลอันพระอริยเจ้าใคร่แล้วไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยอันวิญญูชนสรรเสริญแล้วอันตัณหาและทิฏฐิไม่ลูบคลำแล้วเป็นไปเพื่อสมาธิ ดูก่อนอานนท์อันนี้แลคือธรรมปริยายชื่อว่าธรรมธาตุสำหรับที่จะให้อริยสาวกผู้ประกอบแล้วเมื่อจำนงอยู่พึงพยากรณ์ตนด้วยตนเองได้ว่า เรามีนรกสิ้นแล้วมีกำเนิดแห่งสัตว์เดรัจฉานสิ้นแล้วมีเปรตวิสัยสิ้นแล้วมีอบายทุคติวินิบาตสิ้นแล้วเราเป็นโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงมีอันจะตรัสรู้ในภายหน้า ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับในที่พักซึ่งก่อด้วยอิฐในนาทิกคามนั้น ทรงกระทำธรรมมีคาถานี้แหละเป็นอันมากแก่พวกภิกษุว่า อย่างนี้ศีลอย่างนี้สมาธิอย่างนี้ปัญญา สมาธิอันศีลอบรมแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ปัญญาอันสมาธิอบรมแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ จิตอันปัญญาอบรมแล้วย่อมหลุดพ้นจากอาสวะโดยชอบคือกามาสวะภวาสวะ อวิชชาสวะ